รับคณะ พี่ๆน้องๆบล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็ท่านผอด้วยนะฮะ ผมเศรษฐศักดิ์พรหมมาเป็นปลัดเทศบาลตำบลบ้านเซลตำบลที่อยู่เนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ท่านนายกติดไปราชการกับท่านนายอำเภอ ก็เลยได้มอบหมายให้รองนายกเทศมนตรีมาแทนนะครับ
ครับ
ครับแนะนำกล่าวต้อนรับก่อนครับ
ครับครับยินดีต้อนรับครับ
ดังๆ
ซึ่งผมเป็นชนเผ่า อยู่แถวนี้ เมื่อก่อนมาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่เป็นคนเป็นคนเมียน
อิวเมียน
คนคนอิวเมียนที่เป็นเย้า แต่ว่าบ้านอยู่จากนี้ไปอีกแปดโล พอดีอันนี้อาจารย์เก่าของก่อนอยู่ ก็เดินมาเรียนอยู่ตรงนี้ ภาษาจีนก็พอพูดได้ เป็นรองนายกมา สองสามสมัยแล้วครับสามสมัยแล้วครับยินดีต้อนรับนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านครับ อ่า อ่าผู้ใหญ่บ้านนี้เรียกว่าแม่หลวง เดี๋ยวผมยังไม่ได้แนะนำชื่อเลยท่านรองนายกเลิศชัยเลิศศรีพัฒนากุลครับ อ่าครับแม่หลวงแนะนำตัวแล้วก็ชื่อนามสกุลแบบของจีนนะมีคนจีนพูดภาษาจีนไหม ไม่มีเลยงั้นพูดภาษาไทย
ก็ชื่ออังสนาดวงสถิตค่ะ แล้วก็ถ้านามสกุลจีนก็แซ่หยางค่ะสกุลหยางแล้วก็ชื่อยี่หลาง
认认识你很高兴。
ยี่หลาง อ่า
ครับอ่าแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้ ผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือหมู่บ้านหมู่บ้านแม่แอบเนี่ย เป็นหมู่บ้าน กองทหารจีนกองพลเก้าสิบสามของนายพลต้วนที่อยู่ที่แม่สลองได้ส่ง ได้ส่งกองกองทหารกองทัพมา ต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อก่อนที่ เกิดเหตุการณ์ที่ในหมู่ในตำบลบ้านแซวมีผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หน่วยข่าวกรองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารแล้วก็ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเสียชีวิตที่นี่ เสียชีวิตที่นี่เนี่ย การต่อสู้ต่างๆเนี่ยต้องอาศัยการต่อสู้เหมือนกับอนามยอกอนามบงทหารไทยเราต่อถนัดในการต่อสู้ในที่แจ้งเพราะฉะนั้นทางกองทัพไทยก็เลยไปขอกองกองกำลังจากนายพลต้วนจากแม่สลองมาช่วยนายพลต้วนก็ส่งกองกำลังมาที่นี่ต่อสู้กัน หลายปีครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ไปแล้วแล้วยุทธการครั้งสุดท้ายที่ต่อสู้ก็คือยุทธการเขาค้อที่เป็นยุทธการที่ จบเลยปิดชนะสงครามตอนนั้นเลยแต่ยุทธการเขาค้อสูญเสียไปเยอะมากประมาณของคนที่นี่สูญเสียไปประมาณสามร้อยกว่าคน แล้วก็มีคนบาดเจ็บเยอะมาก ในขณะที่กำลังได้รับบาดเจ็บตอนนั้นนะครับ ก็มีเราซือเราซือหมิงลูสูอังลีสูอัง
ค่ะ นี่สุอังค่ะ
ลีสูอังนะครับ
ชื่ออันเซ่หลีนะครับ
อ่าสูอังแซ่หลี
ไทย ชื่อไทยไทยหยีนองอาระอุดรครับ
อ่า
เป็นทหารเก่าที่นี้แล้วก็ที่สุดท้ายนี่ไปถูกยิงที่เขาค้อนะครับ
ครับ ตอนที่เกิดยุทธการตรงนั้น แล้วก็เกิดอาการเกิดการสู้รบแล้วก็บาดเจ็บกันนะครับ ก็ได้รับพระราชกรุณาพระราชกรุณาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านได้สั่งการได้ได้รับทราบจากกองทัพไทยที่รายงานไป ให้พระองค์ได้ทราบ พระองค์ก็ให้เอาฮอไปรับทหารที่อยู่ในป่าออกมาที่ค่าย ครับ แล้ว ก็มาอยู่ที่ค่ายค่ายสนาม ค่ายสนามที่เขาค้อ แล้วพระองค์ก็เสด็จไปเยี่ยมมอบถุงพระราชทานให้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่พิษณุโลก ที่โรงพยาบาลพิษณุโลกเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นก็ไปที่โรงพยาบาลพระพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพนะครับ
ที่พิษณุโลกก่อน
รักษาได้หนึ่งปี
老师讲到
ที่พิษณุโลกก่อนที่พระเทพเสด็จมีเอกสาร
考考的了，请讲到考考的做大的，
อ๋อที่
เดี๋ยวก่อนเอกสารที่ไหน
呃，大的哈，请讲到考考在那边去。
อ๋อที่ ผมถูกยิงที่เขาค้อแล้วก็อยู่ในป่าสี่วันแล้วก็ พอมารับแล้วก็ไปส่งไปที่โรงพยาบาล พิษณุโลก อยู่ได้สักสองคืนสองคืนแล้วก็เขาก็ส่งต่อที่กรุงเทพนะครับ
ไม่อยู่ที่โรงพยาบาลพระเทพเสด็จมาเยี่ยม
ไป
ในเอกสารที่ไหน
พระเทพก็มาเยี่ยมที่ที่โรงพยาบาล
เมื่อกี้ เอกสารเมื่อกี้
เอกสารมีไหนละ
ที่
นี่ในซูกันใส่
ในหลวงก็มาเยี่ยม
เอกสาร เอกสารที่ไหน
ว่ามันถูกยิงมันสองครั้งแล้วครับไอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้เอกสาร
ต้อง
ทุกคนที่
มาให้ดู
ก็ต้องพูดดังหน่อยบางทีแก
อย่างนี้แล้วก็
อ๋อ
เมื่อกี้เอกสารแกอยู่นี่
เอกสาร เออ
资料老师资料在哪？
ไม่ใช่
ไม่ใช่
资料
ขอขอ
หนังสือก็ซื้อนะ
ขอบคุณพี่
เอออยู่นี่
ก็ต้องคุยดังๆ
อันนี้
อ๋อ
ไม่ได้ยิน
ที่
คือเขาถูกยิงที่กรามนี่หักไปเลย แล้วก็กระดูกนะไปดูดู
อันนี้มันผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ถูกยิง
มันถูกยิงที่ที่ที่นี่กลางหักแล้วก็ฝังไม่มีเลยแล้วก็หน้าอกนี่
ฟันไม่มี
หน้าอก
หน้าอกตรงนี้กระดูกหักฮะ
กระดูกหักไปหนึ่งซี่
ครับ
พระเทพมาเยี่ยมเอา รูปพระเทพเมื่อก่อน
เอาตอนนั้นอยู่ในในในอยู่ในช่วงการรบกันนะครับ กับคอมมิวนิสต์นะครับ
เนี่ยพระพระเทพไปเยี่ยมแล้วก็
ตอนนั้น
这个
เอารูปนี้ให้
我们的我不上是二十七岁嘛，二十七岁，这个是他是
ตอนนี้ใครมีรูปนี้ มีเงินเดือน อันนี้มีมีเงินเดือนอยู่ทุกวัน
啊，编中华มันเรียน 中华那个
สามหมื่นกว่าตอนนี้ยังมีเหลือเหลือสี่คนเอง
ครับ
ไปสองร้อยกลับมาเจ็ด
我们哥这个人就是
ที่รอดมา
啊，
อ่า
ตอนนี้รูปนี้มีค่าเนี่ย นี่เก็บมาตั้งนาน
ครับ
我问你
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่การรบในครั้งสุดท้ายของหมู่บ้านนี้
ก็ปัญหา
เอาขอดู
จะรับเงินเดือนเหรอบิว
<laughs>
หลังจากนั้นก็ทาง
正常吗？
ทาง
等下
ทางเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้สั่งการให้กองทัพไทยบอกว่า
等下去通走。
那这个是政府那边
ช่วยดูแลเขาหน่อยนะ
我们给放来
ช่วยดูแลลูกหลานเขาด้วยเพราะว่าก็คือเสียชีวิตไปเยอะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นแม่ม่ายอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
来放电。
ก็เลยจัดที่ สี่พัน ไร่ใช่ไหม
สี่พันไร่ค่ะ
สี่พัน ไร่ให้หมู่บ้านนี้ตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลับไปไหนนะครับตอนที่อพยพมาเรื่อยๆจาก จากกองทัพกองพลเก้าสิบสามเนี่ยผ่านหมู่บ้านไหนก็กวาดต้อนผู้คนมา สำหรับกองกำลังคราวนี้กองร้อยที่หกใช่ไหม
อะไรนะ
จริงๆ第三军、第五军，老师呢？五军哈，
我们来我经验是经。
五军ห้าค่ะ
กองกองร้อยที่ห้าเนี่ย
ร้อยห้า
ก็ผ่านหมู่บ้านไหนก็กวาดต้อนผู้คนมาก็จะมีในหมู่บ้านนี้ก็เลยมีหลายชนเผ่านะครับ หลายชนเผ่าก็มีจีนเป็นกองกำลังหลักแล้วก็เป็นผู้ปกครองของที่นี่ แล้วก็มีอาข่า ลาหู ลัวหรือละว้าแล้วก็ ไตใหญ่ครับ ก็เลยเป็นหมู่บ้านที่มีห้าชนเผ่าในหมู่บ้านนี้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรา จะไป วันนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าชนเผ่าในหมู่บ้านมีห้าชนเผ่าแต่วันนี้เราจะไปแค่สามชนเผ่า ครับ สามชนเผ่าก็คือเดี๋ยวเราไปชิมน้ำเต้าหู้กันของ ชนเผ่าของจีนจีนยูนานเนี่ยนะฮะน้ำเต้าหู้ที่นี่อร่อยมากทำจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีขนมไข่สูตรโบราณของคนจีนเขาทำแล้วก็ลองชิมดูนะครับ การแสดงของลูกๆหลานเยาวชนจีนที่นี่ครับและหลังจากนั้นเราก็จะเดินกันไปที่หมู่บ้านชุมชุมชนของชาวลัว ลัวหรือละวะหรือ ละวะหรือละวะกะนะฮะแล้วละวะ ลัว ก็คือเป็นต้นตระกูลของของพญาพญามังราย นะฮะพญามังรายนี่เป็นต้นตระกูลของลัวนะครับ ก็จะเป็นลูกหลานของ ของลัวเนี่ยแหละฮะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยนะครับสำหรับลัวนี่ก็จะมี วัฒนธรรม วัฒนธรรมวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไปจากคนจีนครับและอาหารการกินก็จะแตกต่างไป อาหารการกินเขาจะมีเขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าพา ข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง วันนี้มีใช่ไหมข้าวซอยน้อยทรงเครื่องถ้าเป็นภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าพิซซ่าลัวเพราะมันเหมือนพิซซ่าครับ อ่ามีมีแล้วข้าวต้มเขาควายมีไหมอ่ามีข้าวต้มเขาควายข้าวต้มเขาควายก็คือเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาแช่น้ำไม่ได้คืนหนึ่งแล้วก็มาคลุกกับถั่วลิสงเอามาห่อห่อรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆเขาควายเขาเรียกว่าข้าวต้มเขาควายนะครับแล้วก็มีการละเล่นเขาเรียกว่าเล่นลูกข่างเอาสะบ้า ลูกสะบ้ามาทำเป็นลูกข่าง ครับมีการละเล่นลูกข่างแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเขามีการละเล่นโกงเก๋ง โกงเก๋งก็คือเอาไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มาแล้วก็ทำเป็นเป็นที่เหยียบแล้วก็เดินไปได้นะครับอันนี้เรียกว่าโกงเก๋งฮะ อันนั้นคือชุมชนของชาวรั้วชาวลัวหลังจากที่ ออกจากชุมชนชาวลัวแล้วเราจะเดินเดินย้อนมานิดหนึ่งมาชุมชนของอาขา อาขาที่นี่เป็นอาขาที่สะอาดมาก บ้านเรือนก็สะอาด แล้วก็ มีรางวัลที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงอีกบ้านสะอาด <laughs> เป็นรางวัลที่แปลกใหม่ แปลกแล้วก็มีรางวัลเดียวน่าจะเป็นรางวัลเดียวในประเทศไทยที่ในหลวงพระราชทานให้สั่งให้ตชดสามสองสี่โดยตอนนั้นท่านพันเอกแป้งมรกุลมาเป็นมอบพระราชทานไอ้พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง กับเงินเงินเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เดี๋ยวลองไปไปคุยกับ ไปไม่เท่าเหมยลีแซ่ แซ่ลีแซ่ลี
แซ่ลีค่ะ
อ่า เหมยลีแซ่ลีครับ ก็ไม่เท่าเป็นคนที่ขยันมากในตอนนั้น ก็ได้รางวัลขยันด้วยนะครับ ได้รางวัลคนขยันทำมาหากินแล้วก็ได้รางวัลบ้านเรือนสะอาดบ้านเรือนอาขาสะอาดด้วยนะฮะ นะในที่หมู่บ้านอาขานี้เราจะได้รับการต้อนรับในรูปแบบของดนตรีอาขาการละเล่นของอาขาก็คือ บอชองตูเออก็คือบอชองตูเออนั่นก็เป็นลักษณะของการกระทุ้งไม้ไผ่ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราวกระทบไม้อันนี้เป็นการละเล่นของอาขาอาขาจะมีอาหารการกินที่แตกต่างออกไปจากเผ่าอื่นๆก็คือจะ เป็นของธรรมชาติ ถ้วยจานช้อนอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นธรรมชาติเป็นทำมาจากไม้ไผ่ ครับเราจะได้ชิมก่อนที่เราจะชิมอาหารอาขาเนี่ยก็อยากจะชวนคณะได้ทะลุไปข้างหลังบ้านของแม่แม่เท่าเหมยลี ด้านหลังของบ้าน
ไปหาใหม่ต่อ
อ่ามีต่อ
ค่ะ
อ่าไปบ้านมีต่อบ้านมีต่อนี่ก็ยังมีฉางข้าวยุ้งฉางข้าวแบบโบราณของอาขาอยู่แล้วก็บ้านอาขาที่เป็นแบบโบราณอยู่เราจะได้ไปสัมผัสบ้านเรือนที่เป็นแบบอาขาจริงๆตรงนั้นนะครับแล้วก็ถึงจะเดินย้อนกลับมาที่ ด้านบ้านหลังข้างหน้าเพื่อจะมาชิมอาหารอาขาครับ แม่หลวงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คืออาจารย์อยากเล่าถึงเรื่องราวของแม่แอบนิดนึงค่ะ
อ๋อเล่าถึงเรื่องราวของแม่แอบอ่ะเล่า
ค่ะก็คือ
อ่ะเดี๋ยวเล่าเป็นภาษาจีนเดี๋ยวแม่หลวงแปลให้
แต่
ครับผมเล่าแล้วคน